สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณบุ๋มนะคะ นักธุรกิจอินดีมจากประเทศอังกฤษค่ะ
ผมมอสไดมอนด์นักธุรกิจอินดีมจากประเทศสวีเดนครับผม
โอ้โห สุดยอดมากเลยวันนี้ได้เจอตัวเป็นๆพี่มอสเนี่ย
ครับผม
มาจากสวีเดนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วกลับมาไหนคะเนี่ย
กับพรุ่งนี้ครับ
มาทำไมคะ
ผมมาเนี่ยฮะงาน รับมอบเกียรติคุณของบริษัทอินดีมครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับเจอมนุษย์เงินล้าน
ตื่นเต้น
เจอ คนที่ทำรายได้ 60 ล้าน 20 ล้าน 10 ล้าน 10 ล้านใครครับ
อืม 10 ล้านใครคะ
Diamond President ครับครูไก่ของเราครับ
20 ล้านแล้วตกข่าวแล้วค่ะนี่เหตุผลเดียวกันเลยนะคะ
20 ล้านเลยเหรอครับโอ้โห ตายเลย ครับ
วันนี้นะผมก็เดินทางมาจากประเทศอังกฤษโดยตรงเลยนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะมางานนี้แหละ
ครับ
อยากเจอคุณก้องตัวเป็นๆไง
เป็นยังไงครับ
นะโอ้โห แบบ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ
เห็นแล้วแบบ มันแบบมันฟินมันฟิน
เออพี่นะ
มันฟินใช่เลย
รู้จักพี่ก้องเจ้าของรายการอายุน้อยล้านล้านครับ
รู้จักไหมคะ
รู้จักกันนะ
เนี่ยนะคะ งานของเรานะคะ ที่เราสองคนนะอยู่ต่างประเทศนะคะ ตัวบุ๋มอยู่อังกฤษเนี่ยพี่มอสเนี่ยอยู่สวีเดนนะแต่เราก็มาเจอกันวันนี้นะคะ เพราะว่างานอินดีมที่เราทำนี่แหละ งานอินดีมมันคืออะไรคะ พี่มอส
งานอินดีมอะ แค่นะครับ ประชาสัมพันธ์ ร่ำรวย
อืม
บริโภคครับ
อืม
ได้เงินกลับคืนครับพี่ๆ
อืม อืมสุดยอดมากเลยทำได้ยังไงบ้างคะ
ผมเนี่ยครับ อาชีพผมเป็นเชฟครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย6
อืม
หลักครับบวกบวกครับพี่ๆแต่แล้วครูบุ๋มล่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยอ๋อ บุ๋มเป็นแม่บ้านค่ะ
ครับ
เป็นแม่บ้านที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านแบบธรรมดาธรรมดานะคะ วันนี้เนี่ยทำอินดีมมาปีกว่าๆนะคะ รับรายได้ไปแล้วนะ2 ล้านกว่าบาทนะคะ
2 ล้าน
โอ้
โอ้ยขนลุกครับ
แค่ปีกว่าๆเองนะคะเพราะว่าธุรกิจของเรานะคะ
ครับ สุดยอดครับ
ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ มือถือของเรานะคะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี่แหละนะคะ เราสามารถที่จะใช้มือถือเนี่ยสร้างเงินให้กับตัวเราได้นะคะ วันนี้นะคะ ธุรกิจอินดีมนะคะเปิดโอกาสให้กับคนไทยนะคะ ทั่วประเทศเลย แล้วก็ 60 กว่าประเทศทั่วโลกเลยไหม
ทั่วโลกเลยครับ
ได้เข้ามาร่วมกับโปรเจกต์นี้นะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลัง
มองหารายได้ จากช่องทางออนไลน์ครับ
และอาชีพที่
2
กระเป๋าที่
3
ธุรกิจที่
4
ต้องเลือก
อินดีมครับ
เพราะ อินดีมคือทางเลือกหรือเปล่าคะ
ไม่ คือ ทาง รอดครับผม
สุดยอดเลย นี่แหละก็เป็นเหตุผลที่เรานะคะสองคนเนี่ยอยู่กันคนละที่นะคะ แต่เราก็เลือกโปรเจกต์อินดีมเนี่ย เพื่อที่จะสร้างช่องทางกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งให้กับเราใช่ไหมคะเพราะว่าเนาะเราก็อยากที่จะสำรองไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ที่สำคัญของผมเลยนะครูผมส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ครับผม
ใช่ เพราะว่าคือลูกคืออะไรคะ ลูกคือ
ครับ
ที่สุดแล้วใช่ไหม
ที่สุดครับ
ที่สุดแล้วของเรานะคะ ทำงานอะไรคะที่เราจะสามารถส่งต่อเป็นมรดกนะคะให้กับลูกของเราได้วันที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ยนะเราไปทำงานประจำนะคะพี่มอส
ครับ
เราเจ็บเราได้ตังค์ไหม
ไม่ได้ครับ
เราลาป่วยเราได้ตังค์ไหม
ไม่ได้เลยครับ
เราอยากไปเที่ยวเราได้ตังค์ไหม
โอ้ยไม่ได้
เราตายลูกเราได้ตังค์ไหมคะ
ไม่ได้ครับผม
แต่อินดีมของเราคืออะไรคะ
เมื่อเราตายนะครับทุกอย่างนะครับส่งเป็นมรดกให้ลูกได้ครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะผมก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้กับพี่น้องนะคะคนไทยเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ อยากให้ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะได้ลองทำอะไรที่มันใหม่ๆดูนะคะเราไม่เคยทำงานออนไลน์นะก็ลองดูค่ะลองศึกษาดูนะคะเพราะการที่เราได้ทำสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เราไม่เคยทำนี่แหละเราจะได้รับกับผลลัพธ์ที่มันโคตรจะสุดยอดเลย
ครับ
วันนี้ผมก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่าแม่บ้านธรรมดาเนี่ยก็ทำเงินเป็นล้านจากมือถือได้นะพี่มอสเป็นเชฟ
ครับ ครับ ครับ
อยู่กับตลาดตะหลิวกระทะ
แต่ลืมกระทะ
ก็สามารถที่จะสร้างรายได้เป็นแสนๆเลยได้จากธุรกิจของเรา
สร้างรายได้ได้ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะใช่เอาวันนี้นะคะเราสองคนนะก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ผ่านมาเจอกับคลิปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะในครั้งต่อไปกับบุ๋มนะจะต้องเป็นมนุษย์3ล้านแน่นอน
ครับผม 3 ล้านครับ
พี่มอสมาเลยเจอกันรอบหน้า President 3 ล้านนะคะวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาแล้วครับเจอกันครับรอบหน้าครับ ครับผม ครับสวัสดีครับผ ม